สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ซ่องนะครับสำหรับจิกจับนะครับล็อกตำแหน่งลบวาล์วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น
คูโบต้านะครับ
ของคูโบต้ายันมานะครับ RT 155กับ ZT 155นะครับโอเค
ครับผมประกอบ
น้อง
ให้ดูเลย
จัดประกอบเลยเริ่มด้วยตรงนี้ก่อน
อันนี้ครับใส่ห่วงข้างในก่อนนะครับ
โอเค
โอเค
ใส่ว่างไปก่อนนะครับ
ครับ ก็ทำการใช้สลักเข้าไปกันในเลยนะครับ
ตามด้วยใส่สลัก เริ่มต้นโดยเบ้ากลางก่อนนะครับ เบ้าตรงกลางนะครับ
นี่ครับ แล้วก็ทำการใช้ห่วงเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่ลูกสูบเข้าไปเลย
โอเคขั้นครับ
โอเคครับผม
ตรงนี้จะเป็นบล็อกล่างนะครับ
เอากลางก่อนครับ
มันก็จะได้ทุ่นเลยนะครับเอาเปิดเครื่องให้เขาเดินเลยเนาะ
โอเค
นี่นะครับ มันก็จะตรงเลยนะ โอเค ยืด ได้เนาะ อันต่อไปเลยจะเป็นวาล์ว ID นะครับ วาล์ว ID ก็จะเป็นตัวนี้ ไป
แล้วก็แต่ห่วงเปลี่ยนมาใช้ห่วงอีรูนะครับผมตรงประกอบไหม
โอเคเป็นวาล์ว ID นะครับ
การใส่เข้าไปเลยเหมือนเดิม
อันหลุดช่องฟังโทษใช่ไหมน้องโอเค
นั่นครับ
หันหลุดช่องขึ้นบนนะครับ
ขึ้นมาช่องล็อกนี้นะครับ
โอเคตัวนี้จะวาล์ว ID นะครับเอาลองมุ่นก้อนมุ่นก้อน
โอเคเปิดเครื่องให้ดู
โอเคตามไปเปิดเครื่อง นี่ครับ มันก็จะตรงเลยนะครับ
เป็นไอดีแบบนี้
ครอบได้ดูตรงหมดนะครับ โอเคเสร็จเนาะ
ครับผม
อันต่อไปทีนี้จะเป็นวาล์ว ID นะครับ ไป
เหมือนเดิมนะครับผมถอดทางเปลี่ยนห่วง ใส่อันที่นี่ครับ
โอเคนะครับ มาดูวาล์วไอดีกันนะครับ
เสีย
จะดูยาอิดนะครับแต่มันตรงนะครับเอาเปิดเครื่องเลยน้อง
เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูครับ
นะครับ ตรงเลยแหละสังเกตครอบมันได้นะครับ โอเคน้องครับประมาณนี้ครับใครสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับสำหรับเครื่องลูซูปแต่ละเครื่องแต่ละรุ่นของรถยนต์ก็ได้นะครับ
นะครับ
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับขอบคุณครับ
อันนี้ปิดหมด